ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ ทำไม ยิ่งรีบ ยิ่งรู้สึกไม่มีเวลา เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โก๊ะเอง ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่โยมอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่กลับซ่อนคำตอบสำคัญของชีวิตไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว โยมเคยรู้สึกไหม ว่าในแต่ละวัน เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน เราตื่นเช้ามาก็รีบทำนั่นทำนี่ รีบไปทำงาน รีบกิน รีบเดินทาง เราพยายามจัดสรรเวลาให้ดีที่สุด เพื่อให้ทำอะไรได้มากที่สุด เราพยายามใช้เวลาให้คุ้มค่า แต่ทำไมบางทียิ่งรีบ ยิ่งรู้สึกไม่มีเวลา ทำไมยิ่งพยายามอัดกิจกรรมมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้า ยิ่งวิ่งตามเวลาเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกว่ามันไม่เคยพอ ยิ่งอยากทำอะไรให้ได้เยอะๆเท่าไหร่ กลับยิ่งพลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ทำไมชีวิตที่ดูเหมือนยุ่งวุ่นวายของเรา ถึงยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกขาดแคลนเวลา กับดักของความเร่งรีบเมื่อเวลากลายเป็นนาย โยม ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังวิ่งแข่งกับเงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ เงาก็ยิ่งวิ่งเร็วตามไปเท่านั้น เราพยายามจะจับเงาให้ได้ แต่ไม่ว่าจะวิ่งอย่างไร เงาของเราก็ไม่เคยหยุดนิ่งให้เราจับได้เลย สุดท้ายก็เหนื่อยหอบ และไม่เคยถึงเส้นชัยที่แท้จริง ชีวิตของเราที่พยายามวิ่งแข่งกับเวลาก็เป็นเช่นนั้นโยม เรามักจะติดอยู่ในกับดักของความเร่งรีบ ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องทำให้ได้มากที่สุด ต้องให้ทันกับทุกอย่าง หรือต้องใช้ทุกนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราทำงานล่วงเวลาเพื่อให้งานเสร็จทันกำหนด เราพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ล้าหลัง เราอัดกิจกรรมต่างๆเข้ามาในชีวิตจนไม่มีเวลาพักผ่อน เราเปรียบเทียบชีวิตของเรากับผู้อื่นที่ดูเหมือนมีเวลามากกว่า หรือทำอะไรได้มากกว่า
เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็เริ่มยึดติดกับจำนวนงานที่ทำได้ กับความสำเร็จที่มองเห็น กับการเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ เราใช้ชีวิตอยู่กับความเครียด ความวิตกกังวล และความทุกข์ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ พุทธศาสนาสอนเรื่องทุกข์โยม คือสภาพที่ทนได้ยาก ทุกข์นี่แหละที่เกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยให้เวลากลายเป็นนาย ยิ่งเรายึดมั่นว่าเราต้องควบคุมเวลาให้ได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกถูกบีบคั้น และเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้น เพราะเวลาที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราควบคุมมันได้ แต่เกิดขึ้นจากการที่เราเข้าใจ และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อความสุขสงบของเราไปผูกติดอยู่กับการที่ต้องทำอะไรได้เยอะๆ การที่มีเวลาเหลือเฟือสำหรับทุกสิ่ง หรือการที่เราต้องเป็นไปตามกระแสสังคมที่เร่งรีบ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง หรือเมื่อเราไม่สามารถควบคุมได้ ความกระวนกระวายและความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที ทำให้เรารู้สึกว่า ยิ่งรีบ ยิ่งรู้สึกไม่มีเวลา เส้นทางที่มองไม่เห็น ทำไมยิ่งรีบ บางทียิ่งไม่มีเวลา อาตมาอยากชวนโยมมาดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบของเรา บางครั้งกลับนำไปสู่ความรู้สึกขาดแคลนเวลาและเป็นทุกข์ หนึ่ง ความอยากที่ไม่สิ้นสุด รีบ เพราะอยากได้ทุกอย่าง โยม ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังพยายามเก็บหยดน้ำฝนที่ตกลงมา เราพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ว่าจะเก็บอย่างไร หยดน้ำฝนก็ยังคงตกลงมาไม่หยุด และเราก็ไม่สามารถเก็บได้หมดทุกหยดอยู่ดี ความอยากที่จะได้ทุกอย่างนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ตัณหา โยม ธรรมชาติของความอยากนั้นไม่เคยพอ ไม่ว่าเราจะทำอะไรได้มากแค่ไหน ก็ยังอยากทำอีกเรื่อยๆ เราเชื่อว่าเมื่อทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จ เราจะมีความสุขและมีเวลาเหลือ แต่แท้จริงแล้ว ความอยากนั้นไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อทำสิ่งหนึ่งเสร็จ ความอยากใหม่ก็จะเกิดขึ้นอีก วนเวียนเป็นวัฏจักร ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาไม่เคยพอ การมองข้ามคุณค่าของการพักผ่อนและการอยู่เฉยๆ โยมบางครั้งเรามัวแต่จดจ่ออยู่กับการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้รู้สึกว่ามีเวลา จนมองข้ามคุณค่าของการพักผ่อน การอยู่เฉยๆ หรือการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ การมองข้ามสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่เคยรู้สึกพอใจในชีวิต และยังคงแสวงหากิจกรรมภายนอกมาเติมเต็ม
เมื่อเราปล่อยให้ความอยากครอบงำ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังวิ่งไล่ตามเงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ยังคงวิ่งไปไม่ถึง และยังคงต้องเผชิญกับความว่างเปล่าอยู่เสมอ สอง การเปรียบเทียบและสังคม รีบเพราะกลัวล้าหลัง โยม ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในตลาดที่คึกคัก เรามีความสุขกับการเลือกซื้อของของเราอยู่แล้ว แต่เมื่อเรามองไปเห็นคนอื่นที่ดูเหมือนจะซื้อของได้เยอะกว่า หรือเลือกของได้เร็วกว่า เราก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองช้าเกินไป หรือไม่ทันคนเสียแล้ว การเปรียบเทียบนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์
สังคมที่ส่งเสริมความเร็วและประสิทธิภาพ โยม ในยุคปัจจุบัน สังคมเต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบ เราถูกปลูกฝังให้ต้องรวดเร็ว ต้องมีประสิทธิภาพ ต้องทำอะไรได้เยอะๆในเวลาอันสั้น ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องรีบเพื่อให้ทัดเทียมหรือเหนือกว่าผู้อื่น เมื่อเราตกอยู่ภายใต้การเปรียบเทียบ เราก็ไม่เคยรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และยังคงแสวงหาวิธีการที่จะทำอะไรได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง ความกลัวที่จะด้อยกว่า หรือถูกมองข้าม โยมบางท่านอาจกลัวที่จะแสดงความพอใจในการใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบ กลัวจะถูกมองว่าไม่กระตือรือร้น ไม่ทันสมัย หรือไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเรากลัวการด้อยกว่า เราก็ต้องพยายามวิ่งตามผู้อื่นอยู่เสมอ จนบางครั้งก็ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง ทำให้ใจของเราไม่สงบ และไม่เคยรู้สึกพอ ความสุขที่ขึ้นอยู่กับสายตาผู้อื่น เรามักจะผูกติดความสุขของเราไว้กับสายตาของผู้อื่น การได้รับการยอมรับ การได้รับการชื่นชม หรือการได้รับการยอมรับว่าเราเป็นคนเก่ง หรือมีประสิทธิภาพ เมื่อความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น เราก็ต้องคอยแสวงหาการยอมรับภายนอกอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราไม่สามารถหาความพอใจจากภายในได้ เมื่อเราเปรียบเทียบกับผู้อื่น เราก็เหมือนกับคนที่กำลังพยายามจะเติมน้ำให้เต็มแก้วที่รั่ว ยิ่งเติมมากเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลออกไป และไม่เคยเต็มเสียที สาม ขาดสติในปัจจุบันขณะ รีบเพราะใจไม่อยู่กับตัว โยม การที่เราจะรู้สึกว่ามีเวลาหรือใช้เวลาได้คุ้มค่านั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรามีสติอยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันขณะมากแค่ไหน เหมือนกับการที่เรากินข้าว แต่ใจกลับคิดถึงงานที่ต้องทำหรือเรื่องที่ต้องไปต่อ ไม่ได้ลิ้มรสชาติของอาหาร ไม่ได้รู้สึกถึงความอิ่มท้อง เราก็ยังคงรู้สึกว่าไม่ได้กินอะไรไปเลย
ใจที่ฟุ้งซ่านไม่สงบ โยม ในแต่ละวันจิตใจของเรามักจะฟุ้งซ่าน คิดถึงเรื่องราวในอดีต หรือวางแผนถึงเรื่องราวในอนาคต ทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ เมื่อใจของเราไม่อยู่กับตัว เราก็ไม่สามารถรับรู้ถึงคุณค่าของเวลาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็ว และไม่มีเวลา ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งความเร่งรีบเกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง เช่น ความกังวล ความกลัว หรือความเครียด เราอาจจะใช้การทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อหลีกหนีจากอารมณ์เหล่านี้ โดยที่เราไม่รู้เท่าทันว่าความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นจากอะไร การขาดสติทำให้เราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้อย่างถูกวิธี
มองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต โยม ความสุขนั้นเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ในทุกๆขณะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ดื่มน้ำสะอาด การได้หายใจอย่างเต็มปอด การได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงาม แต่เมื่อเราขาดสติ เราก็มักจะมองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไป และมัวแต่แสวงหาความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าจากภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อเราขาดสติในปัจจุบันขณะ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังเดินทางโดยไม่มองแผนที่ ยิ่งเดินทางไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งหลงทาง และไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เปลี่ยนใจแล้วเวลาจะเหลือเฟือ โยม เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้แล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้สามารถรู้สึกว่ามีเวลาเหลือเฟือ แม้ในโลกที่เร่งรีบนี้ล่ะ อาตมาอยากชวนโยมให้เปลี่ยนใจ แล้วเวลาจะเหลือเฟือ หนึ่ง ฝึกเจริญสติในปัจจุบันขณะ อยู่กับสิ่งที่ทำ โยม จงฝึกเจริญสติในทุกขณะของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน การทำงาน หรือการพักผ่อน จงจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ รับรู้ถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ การมีสติจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของเวลาแต่ละนาที ไม่ปล่อยให้ใจวิ่งตามความคิดฟุ้งซ่าน และสามารถนำใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ ทำให้ทุกวินาทีมีความหมาย รู้จักพอในสิ่งที่ทำ ทำเท่าที่จำเป็น โยม จงฝึกรู้จักพอในสิ่งที่ทำ คือการที่เราทำในสิ่งที่จำเป็นและสำคัญจริงๆ ไม่ต้องพยายามอัดกิจกรรมทุกอย่างเข้ามาในชีวิต ไม่ต้องวิ่งตามความคาดหวังของผู้อื่น การรู้จักพอไม่ได้หมายถึงการไม่พัฒนาตัวเอง แต่คือการที่เรามีใจที่สงบ และไม่วิ่งตามความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจะช่วยปลดปล่อยเราจากความเครียดจากการแข่งขัน และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบาย
ปล่อยวางการควบคุม คือยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต โยม จงฝึกปล่อยวางการควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือความคิดของผู้อื่น ยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต และให้ธรรมชาติได้ทำหน้าที่ของมัน เมื่อเราปล่อยวางการควบคุม เราก็จะรู้สึกเบาสบาย เป็นอิสระจากความกังวล และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้น
สี่ ให้เวลาตัวเองได้พัก โยม จงจัดสรรเวลาให้ตัวเองได้พักอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับให้เพียงพอ การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย หรือการอยู่เฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย การให้เวลาตัวเองได้พัก เป็นการเติมพลังให้กายและใจของเราแข็งแรง เมื่อใจของเราสงบและมีพลัง เราก็จะสามารถรับมือกับความวุ่นวายภายนอกได้อย่างมั่นคง และรู้สึกว่ามีเวลาเหลือเฟือสำหรับการใช้ชีวิต ห้า เปลี่ยนมุมมองต่อเวลา โยม สุดท้ายนี้คือการที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อเวลา ไม่ใช่ให้เวลากลายเป็นสิ่งที่มาควบคุมเรา แต่ให้เวลากลายเป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ เวลาไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม แต่เป็นสิ่งที่อยู่กับเราเสมอ ในทุกวินาที เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และรู้สึกว่ามีเวลาเหลือเฟือสำหรับทุกสิ่ง โยม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆนี้ อาตมาอยากชวนโยมทุกท่าน โดยเฉพาะโยมที่กำลังรู้สึกว่า ยิ่งรีบ ยิ่งรู้สึกไม่มีเวลา ได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า ความรู้สึกไม่มีเวลาที่โยมกำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ เกิดจากการที่โยมวิ่งตามโลกมากเกินไป จนลืมที่จะหยุดและใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะอยู่หรือเปล่า และถ้าโยมสามารถเปลี่ยนใจ และใช้ชีวิตด้วยสติ โยมคิดว่าชีวิตของโยมจะสงบสุข และเต็มไปด้วยเวลาได้มากแค่ไหน แม้ในวันที่โลกใบนี้ยังคงเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ขอให้โยมทุกท่าน มีสติในทุกการกระทำ มีปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ และพบความสุขที่แท้จริงจากภายในจิตใจ ขอให้ชีวิตของโยมนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความร้อนรน แต่เติมเต็มด้วยความสงบเย็น และความสุขในทุกย่างก้าว เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของ ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่าน พบความสงบในใจ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกการกระทำนะโยม